สวัสดีครับผมจากที่ได้สัญญากันไว้นะครับว่าวันนี้เราจะมาเปิดดูสตูของเรากันนะครับผมว่าวันนี้เรามีอุปกรณ์ตัดต่ออะไรใหม่ที่เพิ่งอัปเดตกันมาบ้างนะครับถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนะไปไปนี่ครับคือพามาดูเครื่องแรกกันเลยนะครับเป็นเครื่องที่เราใช้ตัดต่อกันมายาวนานนะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องแรกๆเลยนะครับเป็นของพี่ชายนะครับผมตัวนี้ได้มาฟรีนะครับประมาณสิบกว่าปีแล้วนะฮะตัวนี้เป็น ซี พี ยู amd นะครับเป็นรุ่นตระกูล amd เอ หก นะครับมีกราฟิกการ์ดในตัวนะครับตัวนี้ Ram แปดนะครับผมตอนแรกเป็น Ram สี่แต่ผมก็อัปเดตนะครับเป็น Ram แปดตอนที่ไปฝึกงานนะฮะถือว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะตอนนี้แค่ว่าไม่มีจอนั่นเองนะครับปกติจะต้องมีจอ ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับก็ไม่เป็นไรนี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวเทพที่เราเพิ่งได้จัดกันมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับมาดูครับ เป็นเป็นตัวนี้เลยนี่ นี่เลยเป็นตัวชุดนี้นะครับนี่ นี่ก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่ซื้อมานานแล้วเหมือนกันครับซื้อมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับจอตัวนี้ใช้มาตั้งแต่ตอนฝึกงานคีย์บอร์ดก็ใช้มาตอนฝึกงานเหมือนกันนี่เมาส์เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับที่รองเมาส์ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมานะครับ ดูลาย ลายเหมือน เอ็ม เอส ไอ แต่ไม่ใช่นะก๊อปมานะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราก็ใช้บอร์ดของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ มาดูนี่ฮะ นี่เป็นเคสจากของ Xigmatek นะครับ เป็นรุ่น Eros นะฮะ เคสราคาไม่ถึงพันนะตัวนี้ นี่ นี่ยังไม่ได้ลอกเลย พามาดู ข้างในนะครับ ซี พี ยู นี่เห็นไหม amd อีกแล้วครับเป็น amd ตระกูล Ryzen นะฮะ เป็น amd ryzen เจ็ด นะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวกราฟกราฟิกการ์ดตัวนี้จะเป็น จี ที เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวง่ายๆเลยนะครับ Ram แปด นะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้ Power Supply ใช้ของ Atom นะครับ เป็น เออยี่ห้ออะไรนะ เออลืมชื่อแล้ว Antec Atom เออ นะครับ นี่คีย์บอร์ดก็กล่องคีย์บอร์ดยังอยู่นิ่งอยู่เลย <laughs> ก็เป็นอุปกรณ์ตัดต่อครับเล็กๆน้อยๆอ่าแล้วก็มีนี่ครับ Guitar Hero ของเรานะครับ ก็วางอยู่นี่นะครับ คู่กับกีตาร์ปกติครับเป็น Guitar Hero นะก็ยังเล่นได้นะครับใครอยากได้ก็ทัก inbox มาได้นะครับถ้าอยากได้นะครับขายให้ได้นะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะเดี๋ยวบอกอีกทีว่าจะขายเมื่อไหร่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสเปคนะครับเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราทิ้งไว้ในใต้ description นะครับข้างล่างนะครับไปอ่านสเปคได้นะครับว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับประมาณเนี้ยสตูเราไม่มีอะไรมากนะนี่แล้วก็ยังมีโต๊ะเก้าอี้ gaming นะฮะ เก้าอี้ gaming สุดเทพนะครับผม ปวดหลังชิบหายอ่าพามาดูอีกนิดนึงก็ได้ ก็เป็นพวกกล่องเก่าๆเนาะ เป็นนี่อ้อย เมื่อก่อนนะครับนี่ นี่ บี เอ็ม เค ก็เป็นพวกกล่องที่เก็บอุปกรณ์เนาะเก็บประกันได้นะโน้ตบุ๊กกันเก่ามี launchpad ตรงนี้กล่อง พี เอส พี ซึ่งไม่รู้เครื่องไปไหนแล้วนะไม่มีอะไรนะโต๊ะบ้านๆนะ นี่ซากเพิ่งถ่ายอะไรนะเพิ่งถ่ายรีวิวไป challenge ไปเมื่อคลิปกันก่อนนะก็ไปกดไปกดดูได้นะครับตรงนี้เลยสำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับเป็น vlog สั้นๆอีกแล้วมาทัวร์บ้านนะครับเนื่องจากไม่มีคลิปจะลงแล้วนะครับช่วงนี้นะครับใกล้จะปลดล็อกดาวน์แล้วก็ฝากทุกท่านครับดูแลสุขภาพกันนะครับอย่าประมาทนะครับบอกเลยว่าถึงตัวเลขจะลดแต่จริงๆอาจจะไม่ได้ลดจริงๆก็ได้นะครับยังไงก็ระมัดระวังกันเหมือนเดิมนะครับสวมหน้ากากอนามัยครับล้างมือให้สะอาดนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเราด้วยนะครับตอนนี้จะหกสิบ sub แล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับเอาให้ถึงร้อย sub เลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย